สวัสดีครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองผู้เรียนรู้ทุกๆท่าน สวัสดีเช้า วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ เราจะมาเรียนรู้กันด้วยเทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้นะครับ เทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้บอกอะไรกับเราบ้าง ราคาสมาคมที่เราจะนำมาใช้วันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องมาเรียนรู้ไปควบคู่กันไปนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง rsi Relative Strength Index ราคาสมาคม วันนี้ราคาสมาคมประกาศมาที่รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคาปรับตัวลงมาจากเมื่อวานเพิ่มขึ้นนะ วันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่รอคอยกันอยู่ในตลาด นั่นคือการประชุมทางเศรษฐกิจระดับโลกนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆข่าวนะครับ ซึ่งต้องติดตามข่าวกันต่อๆไปนะ ราคาก็จะไปอยู่ในช่วงของข่าวนะครับ ซึ่งจะเกิดความผันผวนที่คาดการณ์ว่าจะมีการผันผวนที่รุนแรง ดังนั้นถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ ช่วงที่ข่าวมีข่าวหรือใกล้ๆข่าวออก เราก็ควรเคลียร์พอร์ตของเราให้ว่าง เพื่อให้เราพอร์ตของเราไม่ต้องเกิดความเสี่ยงกับตลาดนะครับ ความผันผวนที่รุนแรงในการขึ้นลงของราคา นั่นคือความเสี่ยงนะครับ เราไม่สามารถคาดการณ์การขึ้นลงของราคาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอะไรที่มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ย่อมเกิดความเสี่ยงขึ้นกับพอร์ตการลงทุน หากตัวเราสามารถหลีกเลี่ยงได้ เราก็ควรต้องหลีกเลี่ยงในช่วงเวลานั้นนะครับ อย่าไปยุ่งกับช่วงเวลานั้น ก็เท่านั้นเองครับ พอร์ตเราก็จะไม่เกิดความเสี่ยง เข้าใจจุดนี้นะ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว ช่วงไหนที่มันน่ากลัว เราก็หลีกเลี่ยงช่วงนั้นนะครับ ก็จบไปแล้ว เราก็ไม่เกี่ยวข้องกับความน่ากลัวนั้น ถูกไหมครับ เราก็นั่งมองแบบยิ้มยิ้มสบายใจ ขึ้นก็ได้ ลงก็ได้ อารมณ์นี้ครับ อารมณ์มันก็จะ feel fulfill มาก เด้งไปเด้งมาสนุกสนาน เรานั่งมองเฉยๆ ไม่ได้เกี่ยวข้อง เราก็ไม่เกิดความเสี่ยง โอเคนะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้บทเรียนด้วยกันครับ จากตัวอย่างราคานะครับ เราก็มาดูแนวโน้มกันเลยครับ ที่กราฟราย week สัปดาห์ละหนึ่งแท่งนะครับ สัปดาห์ละหนึ่งแท่งราย week เกิดอะไรขึ้นบ้าง รายสัปดาห์นะครับ ในทองคำเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้รายสัปดาห์ หลังจากที่ทำ high ไว้ที่ high ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญนะครับ รายสัปดาห์ก็ย่อตัวลงมา สอง แท่ง รวมสัปดาห์นี้ก็เป็นแท่งที่ สาม นะครับ rsi กดตัวลงมาตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ จุด ยังคงยืนเหนือ ห้าสิบ จุดได้ บอกให้รู้ว่าแนวโน้มก็ยังคงเป็นการย่อตัวลงมานะครับ รายสัปดาห์บอกว่าย่อตัวครับ แต่ไม่ได้บอกว่ากลับตัวลงเปล่านะครับ เพราะ rsi ยังคงยืนเหนือ ห้าสิบ จุดได้อยู่นะ อ่า เราก็ไปเขียนกันครับ รายสัปดาห์บอกว่า ย่อตัวพักฐานนะครับ ย่อตัวเนาะ ย่อตัว ย่อพักนะครับ พักลงนะครับ อ่า แล้วเสร็จแล้วหลังจากรายสัปดาห์บอกแบบนี้ ราย day บอกอะไรกับเราบ้างครับ เราก็ไปดูราย day กันต่อนะครับ กราฟราย day rsi บอกอะไรกับเราบ้าง เรามาดูไปด้วยกันครับ หลังจากที่ราคาทำ high ไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญตรงนี้นะครับ high อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญ อืม ตรงนี้ ราคาก็ย่อตัวพักตัวลงนะครับ rsi ราย day ตอนนี้ต่ำกว่า ห้าสิบ จุดแล้ว มาอยู่ที่ สี่สิบหก จุด เนาะ rsi ราย day มาอยู่ที่ สี่สิบหก จุด การย่อตัวลงของราย day ย่อมาจากอะไรครับ ย่อมาจากการเกิด Divergence ที่ตรงนี้ครับ มันเกิด Divergence ขึ้นบริเวณนี้นะครับ นี่เลยเกิด Divergence ราคาทำ High rsi ไม่ยกตัวนะครับ เกิดสัญญาณขายสัญญาณขายขึ้นนะครับ ที่ High ตรงนั้นนะครับ สัญญาณข้อหนึ่งและข้อสองอ่าฮะของหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้นะครับ บอกให้รู้ว่า rsi เกิดสัญญาณขายขึ้นในราย day นะครับ ก็สมาชิกหลายท่านผู้ฝึกฝนเรียนรู้ก็คงได้ขายกันลงมา ตั้งแต่ High นั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ย่อตัวลงปัจจุบัน rsi อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ จุด บอกให้รู้ว่าณเวลานี้ ราคาทองคำของ rsi ราย day บอกให้รู้ว่ามันกำลังลงนะครับ ก็บอกให้รู้ว่ามันกำลังลงเนาะ กำลังลงแล้วก็ยังคงลงอยู่ เพราะว่า rsi ต่ำกว่า ห้าสิบ จุดนะครับ อ่า อย่างนี้ป้าบ เรียบร้อย เมื่อราย day บอกแบบนี้ยังไงต่อครับ เราไปดูกันต่อที่ราย สี่ ชั่วโมง ราย สี่ ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันครับ หลังจากเกิดสัญญาณขายที่ราย day ที่ high หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญตรงนี้ใช่ไหมครับ ราคาก็ย่อตัวลงพักฐานลงมาเนาะ ราคาย่อตัวพักฐานลงมาใช่ไหมครับ พักฐานอย่างไรบ้าง เรามาดูไปด้วยกันครับ มันพักฐานลงแบบนี้ครับ ลงมาปุ๊บ จุดที่หนึ่ง rsi over ใช่ไหมครับ ตรงจุดนี้ rsi เกิด over ขึ้นเนาะ ราคาก็เด้งกลับไปจุดที่สองนะครับ ไปจุดที่สอง ราคาก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ย่อตัวลง เด้งกลับไปอีกทีนึงนะครับ ก็ยังไม่มี over เนาะ แล้วก็ยังไม่มี divergence ใดๆ หลังจากนั้นก็ย่อตัวลงในเวลานี้นะครับ ในเวลานี้ นี่ก็คือราย สี่ ชั่วโมงครับ มาทำ low ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญตรงนี้นะครับ มาทำ low ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญตรงนี้ rsi over อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้น มีการ rebound ขึ้น แนวโน้มก็ยังคงเป็นการพักตัวลงอยู่ เพราะยังไม่มีการเกิด Divergence มีแค่ over บอกให้รู้ว่าราย สี่ ชั่วโมงกำลัง rebound ครับ ราย สี่ ชั่วโมงเป็นแนวโน้มการลงใช่ไหมครับ แต่ในการลงครั้งนี้ ในการลงครั้งนี้กำลังเกิดการ rebound ขึ้นครับ กำลัง rebound ขึ้นนะครับ ราย สี่ ชั่วโมงบอกแบบนั้นนะครับ เกิดการ rebound จากอะไร จากการเกิด oversold ที่ราย สี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราย สี่ ชั่วโมงบอกว่ากำลัง rebound นะ แนวโน้มคือลงนะครับ แนวโน้มคือลงแต่กำลัง rebound ขึ้น โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ อ่ะ เราก็ไปเขียนเลยราย สี่ ชั่วโมงบอกว่า บอกว่า rebound บอกว่าเด้ง <laughs> อ่า เราเขียนว่าเด้งแล้วกัน บอกว่าเด้งนะครับ ราย สี่ ชั่วโมงบอกว่ากำลังเด้งขึ้นอยู่นะครับ เด้ง เด้งขึ้น เด้งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชั่วโมงกันต่อแล้ว ราย สี่ ชั่วโมงบอกแบบนี้ รายชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างล่ะ อ่าฮะ เราก็ต้องไปดูที่รายชั่วโมงกันต่อนะครับ อ่า ราย สี่ ชั่วโมงบอกเด้งขึ้น ทีนี้รายชั่วโมงบอกอะไรกับเราครับ เราก็ไปดูกันต่อที่รายชั่วโมงครับ ฮึบ อ่า รายชั่วโมง หลังจากที่ราคามัน มันพักตัวลงมาทำโลเอาไว้ใช่ไหมครับ หลังจากที่ราคาพักตัวลงมาทำโลเอาไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญตรงนี้นะครับ ก็ rsi เกิดอะไรขึ้นไหม ไม่เกิด เกิดแค่ over นะครับ rsi เกิดแค่ over ก็เป็นการขึ้นเด้งขึ้นในราย สี่ ชั่วโมง ราคาก็เด้งขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาอย่างไรครับ ราคาเด้งขึ้นมา ทำจุดสูงสุดไว้ที่ตรงนี้นะครับ เด้งมาปุ๊บ นะแล้วก็ย่อตัวลงมาในเวลานี้นะครับ ย่อตัวลงมาในเวลานี้ ทำโลไว้ที่ตรงจุดนี้นะครับ ทำโลไว้ที่ตรงจุดนี้ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างไหมในรายชั่วโมงยังไม่เกิดครับ เกิดแค่บอกว่า มันทำมันกำลังจะ rebound ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการเด้งขึ้นแน่นอนครับ มันก็ต้องเด้งขึ้นเป็น A B C เข้าใจใช่ไหมครับ การ rebound ขึ้นในราย สี่ ชั่วโมงเนี่ยครับราย สี่ ชั่วโมงบอกว่า rebound ใช่ไหมครับ ราย สี่ ชั่วโมงบอกว่า rebound รายชั่วโมงก็ต้อง rebound ขึ้นเป็น A B C เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันจบ A ไปแล้วครับ ที่ตรงนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้าจุดแปดแปด เมื่อวานนี้จบ A ไปแล้ว แล้วก็จบ B น่าจะจบ B ไปแล้วนะครับ น่าจะจบ B ไปแล้วที่ low low เมื่อ วานเนาะ low เมื่อวานเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงนี้น่าจะจบ low ไปแล้วนะครับ แล้ว หรือเปล่าเราก็ต้องใส่ question mark ไว้ ถ้าไม่มี lower low ที่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ B ก็น่าจะจบ ถ้าจบ B เมื่อไหร่ นั่นหมายถึงมันก็จะต้องเด้งขึ้นไปคลื่น C เพื่อจบการ rebound ของราย สี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็จะลงต่อตามกราฟราย day ใช่ไหมเมื่อรายชั่วโมงบอกแบบนี้นะครับ เด้งขึ้นเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เด้งขึ้นเสร็จเมื่อไหร่ นั่นหมายถึง หมายถึงถ้าจบ C มันก็จะลงต่อ อารมณ์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูการเด้งครั้งนี้นะครับว่า B จบไปแล้วหรือยังนะ B นั้นจบไปแล้วหรือยัง เข้าใจจุดนี้นะครับ ใครเข้าใจกด ห้า มา ห้า ตัวครับ ตรงจุดนี้ครับ นะราย สี่ ชั่วโมงบอกว่าเป็นการ rebound ใช่ไหมครับ รายชั่วโมงบอกว่าอะไรครับ ใครเข้าใจกด ห้า มา ห้า ตัวครับ รายชั่วโมงบอกว่า รายสี่บอก rebound เด้งขึ้น รายชั่วโมงบอกว่าทำเป็น A B C ครับ นะครับ A B C ใครเข้าใจจุดนี้กด ห้า มา ห้า ตัวครับ ใครไม่เข้าใจกด ศูนย์ อ่าทำ A B C ครับ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปตรงนี้ เราสรุปตรงนี้ว่าได้ว่าอะไรบ้างครับ เราก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูรายชั่วโมงกันนิดนึงนะครับ รายชั่วโมงก็จะอารมณ์เป็นแบบนี้นะครับ เป็นการเด้งขึ้นเพื่อทำ A B C แล้วก็จะลงต่อเนาะแนวเพราะแนวโน้มทิศทางราย day บอกว่าลงใช่ไหมครับอ่าสรุปว่าทองคำณเวลานี้รายสัปดาห์บอกว่ากำลังย่อพักตัวลงนะครับสมาชิกไหนใครลองสรุปหน้านี้มาสิครับ ไหนใครลองสรุปหน้านี้พิมพ์เข้ามาเลย ไหนใครสามารถสรุปได้อยากรู้ครับว่าสมาชิกสามารถสรุปได้ถูกต้องไหม ทั้งๆที่เรามีคำตอบ ทั้งที่เรารู้แนวโน้มของแต่ละ time frame แล้ว แต่ตัวเราสามารถสรุป แนวโน้มต่างๆเหล่านั้นให้มันรวมกันเป็นอย่างไรได้บ้าง เราก็ลองสรุปกันแล้วพิมพ์เข้ามาครับ ถ้าใครสรุปไม่ได้กดศูนย์เข้ามาหน่อยครับ ใครบอกว่ายังสรุปไม่เป็นกดศูนย์ครับ ถ้าใครสรุปเป็นไหนลองสรุปมาครับราย week ราย week รายสัปดาห์บอกว่ากำลังย่อตัวพักตัวลงนะครับ พักตัวลงเนื่องจาก rsi ยังสูงกว่า ห้าสิบ จุดนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสี่ จุดยังลงได้อีกนะครับ ราย day บอกว่ากำลังลง เพราะอะไรครับ เพราะ rsi ต่ำกว่า ห้าสิบ จุดนะ rsi ต่ำกว่า ห้าสิบ จุด ก็บอกว่ากำลังลงเป็น downtrend ลงมาเนาะราย สี่ ชั่วโมงบอกว่ามันกำลังเด้งขึ้นนะ rebound ขึ้นราย สี่ ชั่วโมงบอกว่า rebound ขึ้นเนื่องจากเกิด oversold แล้วมีการกลับตัวของ rsi ก็บอกให้รู้ว่าเป็นการเด้งขึ้น rebound ขึ้นอยู่นะครับ ถ้าไม่มี lower low ที่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญซึ่งเป็น low ล่าสุดก็จะเป็นการเด้งกลับตัวขึ้น แต่ถ้ามี low ที่ต่ำกว่าละ หนึ่งแปดสี่สี่ นะ ก็จะลงต่อไปนะครับรายหนึ่งชั่วโมงบอกว่ามันกำลังเด้งขึ้นทำ A B C นะเป็นทำเป็น สาม ลูกขึ้น สาม ลูกขึ้นคืออย่างไรครับ สาม ลูกขึ้น A B C ก็คือแบบนี้ครับ A B C ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นสายฟ้าแบบนี้ สายฟ้าเฉียงขึ้นเพราะมันเด้งขึ้นใช่ไหมครับทำลูกขึ้น A B C ดังนั้นเราก็เลยสามารถสรุปแนวโน้มของ สี่ time frame อันนี้ออกมาว่า ว่า ว่าอะไรครับสมาชิกไม่มีใครสรุปเลย <laughs> แปลว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ย ฮะ ไหน ไหน ใครเข้าใจกดห้ามาห้าตัวครับ ใครไม่เข้าใจกดศูนย์ ครับ เราสามารถสรุปได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไปเป็นการบ้าน ลองสรุปนะครับว่าในเมื่อเรารู้แนวโน้มของ Time Frame ทั้ง สี่ Time Frame แบบนี้แล้ว นะครับ เราจะสามารถสรุปเป็นบทวิเคราะห์ส่วนตัวของเราได้ว่าอย่างไรบ้าง นะครับ เมื่อเราฝึกฝนเรียนรู้ในการดูแนวโน้ม ได้แล้ว เราก็ต้องสรุปคำพูดออกมาให้ได้ด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาเราไป สอนคนอื่น หรือเราไปแนะนำคนอื่น ใครถามเราเราก็สามารถสรุปคำพูดแนะนำคนอื่นได้นะครับ เขาก็จะได้เข้าใจ สิ่งเหล่านี้เราต้องฝึกฝนนะครับ เราต้องฝึกฝนนะ เพราะนั้นตรงนี้ให้เป็นการบ้านครับ สรุป สรุปออกมาเลยครับว่า ไอ้สี่ time frame เจ้าสี่ time frame ที่มันบอกแนวโน้มอย่างนี้ แล้วสรุปเป็นคำพูดได้ว่าอย่างไรบ้าง นะครับ สรุปแล้วเขียนกันลงมานะครับ ที่ใต้เพจนี้หรือไม่ก็ไปเขียนกันใน ไลน์ก็ได้ครับ ไลน์กลุ่มใครกลุ่มมันเนาะ เพราะนั้นวันนี้นะครับมีข่าวมากมาย มีข่าวมากมายนะครับ ซึ่งต้องรอข่าวนั้นออกถึงจะรู้คำตอบนะครับว่าว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นเราต้องระมัดระวังพอร์ตการลงทุนของเราให้ดีนะครับ ช่วงที่ข่าวใหญ่ๆออก เราอย่าไปยุ่งกับมันจะดีกว่านะครับ มันก็ปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เงินทองยังอยู่ในกระเป๋า ไม่ได้เอาออกไปให้ใคร ดังนั้น มันจะเป็นอย่างไร มันจะขึ้นหรือมันจะลงข่าวจะออกเป็นอย่างไร เราไม่เกี่ยว แบบนี้นอนหลับสบายฝันดีครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเราก็ค่อยมาว่ากันตามแนวโน้มใหม่ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ action การลงทุนต่อไปด้วยความปลอดภัย แบบนี้ดีกว่าครับ เว้นช่องว่างเอาไว้บ้างนะครับ อะไรที่มันรุนแรงแล้วไม่สามารถคาดการณ์แนวโน้มได้ ก็อย่าไปยุ่งกับมันครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ เราอย่าไปยุ่งกับมัน เราจะปลอดภัยนะ โอเคนะทุกท่าน วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมส่งการบ้านครับ สรุปแนวโน้มทั้งสี่ time frame ที่เขียนออกมานี้ ออกมาเป็นคำพูดนะครับ แล้วเขียนมาใต้เพจนี้เลยนะครับ หรือจะเขียนไปใน ไลน์ห้อง ไลน์ที่แต่ละคนอยู่ของกลุ่ม The Search เราก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ แต่อยากให้เขียนลงมาที่ใต้เพจนี้นะครับ จะได้มี Activity ร่วมกันในเพจนะครับ แล้วเพจเราก็จะได้ มีคนมาติดตามเราเยอะๆหน่อยครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีการเติบโตเลยลูกสมาชิกมาช่วยกันมี Activity กับเพจเรานิดนึงครับ เขียน สรุปลงมาในเพจเราครับ เดี๋ยวผมรออ่านนะครับ ผมรออ่านที่ใต้เพจนะ ในกลุ่มไลน์ผมจะไม่ตอบอะไรเลย ไม่ต้องไปเขียนตอบในนั้นครับ ผมต้องการเขียนในเพจ ใครอยู่ในเพจเขียนในเพจ ใครอยู่ใน YouTube เขียนใน YouTube โอเคนะครับ ทุกท่านขอกำลังใจแรงเชียร์ตามนี้เลยนะครับ ร่วมมี Activity ร่วมกันในครั้งนี้ กับผมด้วยนะครับ ส่งการบ้านกันเข้ามาครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ